กราบสวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยเนาะแลนสล็อต Channel ครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Jurassic Kingdom นะเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงครับในกลุ่มโกไทม์ของเรานะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะจะมีการแจ้งเกมครับตลอด 24 ชั่วโมงนะ PG Joker Pragmatic ค่ายละ4เกมฮะสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ก็ได้ครับหรือว่าไปดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้นะเดี๋ยวรอบนี้ผมขอมาตามสมาชิกในกลุ่มอีกสักรอบครับเมื่อสักครู่เราไปตามสมาชิกในกลุ่มเกมอะไรนะเกมแปะมาก็เข้าไปแล้วครับโอ้โหแตกมาดีจริงๆฮะอ่ะรอบนี้ขอมาตามเกม Jurassic Kingdom ครับเกมไดโนเสาร์นะเดี๋ยวมาลองดูฮะว่าเกม Jurassic King เลย เกมไดโนเสาร์มันจะเข้าดีหรือเปล่าเนาะอะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Jurassic Kingdom หรือว่าเกมไดโนเสาร์ครับเพื่อนครับไปฮะ อ่ะโอเคมาครับเพื่อนครับเอาทุนมาที่315 บาทฮะผมขอมาเริ่มต้นที่ bet บาทเหมือนเดิมครับเพื่อนครับดูหน้าลงหน้ารายกันนิดนึงครับเพื่อนฮะ เช่นเคยเนาะเราไม่ต้องรีบร้อนขึ้น bet สูงๆครับเพื่อนครับเล่น bet ต่ำๆดูก่อนครับเพื่อนครับแต่อย่างเดียวฮะอย่าให้มันเข้าฟรีใน bet บาทครับเพื่อนครับไม่ใช่กดปุ๊บเข้าฟรีอีกใน bet บาทนะเสียอารมณ์ขึ้นมาทันทีครับเพื่อนครับโอ้โหแม่งคำนวณดีนะเนี่ย เอ้ย ถือว่าวันนี้ก็ดูดิมีคำนวณอยู่ครับเพื่อนครับมีคำนวณมี combo อยู่นะ ไม่น่าเกลียดนะ บางวันนะพอแบบเล่นเล่นปุ๊บโอ้โหไม่มีคำนวณเลยครับเพื่อนครับอ่ะถือว่านี้สามารถเพิ่ม bet เพิ่มไรได้เนาะ โอเคถือว่าเป็นการเคลียร์ spin ไปด้วยครับเพื่อนครับ อ่ะแต่อย่างเดียวครับภาวนาอย่าให้มันเข้าฟรีใน bet บาทอย่างเดียวครับเพื่อนครับโอ้ยสวยเพื่อนเอ๋ยดูดิมีวายโอ้โหไม่มีตัวกิน คำนวณเกิดทุกไม้นะดูดิ ใช้ได้ใช้ได้แบบนี้น่าจะเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆครับเพื่อนครับ โอเค bet บาทผมก็ไม่เน้นนะเพื่อนนะก็ถือว่าเป็นการแบบหมุนไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับ ดูหน้ารายไปครับเพื่อนครับถ้าจะเน้นจริงๆก็คืออย่างน้อยต้องเป็น bet 10ครับเพื่อนครับของผมอ่ะ อ่ะ โอเคมาเรื่อยๆครับเพื่อนครับ ใช้ได้มีคำนวณอยู่ตลอดเนาะ โอเค2หมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับ โอเค ได้อยู่ถือว่าหน้ารายกินดีครับเพื่อนครับมาเราค่อยๆเพิ่มครับเพื่อนครับเป็น bet 3นะ10หมุนครับเพื่อนครับลองดูฮะ หมับเข้าไปไก่ฟ้าปะโถนึกว่าไก่ฟ้าจะเข้าครับเพื่อนครับ ผมเรียกไอ้ไก่ฟ้าเนาะตัวนี้เนาะโอ้โห scatter 3ตัว3ตัว แหม่ สั่นสั่นสั่นทำไมเพื่อนสวย พี่หัวชอกโอ้โหเป็นชุดครับเพื่อนครับ เอาเรื่องนี่ว่า อุ้ยเป็นชุดครับเพื่อนครับโอ้โหสวยหมับเข้าไปเพื่อนยังมีฮะโอ้โหสวยงาม สวยเพื่อนต่อเนื่องโอ้โห แม่ง bet 3แตกนอกมาครับเพื่อนครับ202 บาทฮะ ใช้ได้นี่ว่า แบบนี้ก็ถือว่าสามารถเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆได้ครับเพื่อนครับมา bet 5ต่อเนื่องครับเพื่อนครับขอ30หมุนเลยฮะ มาจัดไปครับเพื่อนครับ เอ้ยเอ้ยพอกูขึ้น bet แล้วมึงเริ่มไม่คำนวณไม่ใช่เด้อเอ้ย โอเคแม่ง bet 5ต่อเนื่องหน่อยเพื่อนโอ้โห combo ไม่ดีเท่า bet 3อ่ะ แต่จริงๆมันถ้าแบบให้ผมไปเน้น bet 3แล้วแบบผมก็ ไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยชอบเนาะอ่ะไม่ต้องคิดมากครับไม่ลงหรอกรูมันน้อยเนาะ ก็จะไม่เน้นนะ bet ต่ำๆ bet 3เนาะเพราะว่าเวลาถ้าสมมติแบบมันเข้าฟรีมาผมคิดว่ามันได้น้อยครับผมก็เลยจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ฮะอย่างน้อยก็ต้องเป็น bet 5เนาะถ้ามันจะเข้าฟรีมานะ อ่ะดูฮะเดี๋ยวเรื่อยๆว่ามันมีโอกาสเข้าฟรีหรือเปล่าเพื่อนครับแต่มันก็มีไหมเห็นนะ scatter 3ตัว3ตัวเนาะ โอ้โหดูดิ combo มาเรื่อยๆครับเพื่อนครับคำนวณอยู่ตลอดเนาะ ใช้ได้ฮะวันนี้ ไม่น่าเกลียดเลยครับเพื่อนครับ แต่วันนี้ผมขอไม่ซื้อนะ เพราะโอ้โหสวยงามเพื่อน เป็นชุดเพื่อนเอาเรื่องนี่ว่าโอ้โหขาด10ช่อง3ไปครับได้ไหม97บาทฮะ ใช้ได้ใช้ได้วันนี้โอเคเลยครับเพื่อนครับ มาเพื่อน เอสวยงามเพื่อนเอ๋ยเคต่อเนื่องหมับเข้าไปโอ้โหแม่ง มาดีครับเพื่อนครับวันนี้ไดโนเสาร์ฮะ แม่เราไปตามสมาชิกมาอีกแล้วครับเพื่อนครับในรอบนี้เนาะ ดูซิว่ามันจะได้กำไรจากโอ้โหไอไดโนเกลือหรือเปล่าครับเพื่อนครับ มาขอจัด bet 10ต่อเนื่องครับเพื่อนครับ ถือว่าลายนอกแตกดีนะยังไม่เข้า scatter ให้ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปเรื่อยๆเนาะ ดูซิว่ามันจะเข้าให้เราหรือเปล่าครับเพื่อนครับ เจ๊โอ้โหแม่งเป็นชุดว่ะ ขาดไอหัวฉอกช่อง2ครับเพื่อนครับ สวย มาต่อเนื่องมาโอ้โห10 10แม่ง bet 10ไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับ ต่อเนื่องหน่อยเพื่อนโอ้โห แม่งเอ้ยอ่ะขอเพิ่ม bet เลยครับเพื่อนครับมาเล่น bet 20เนาะผมว่ามันแตกนอกได้อยู่นะ ลองดูฮะ30หมุนครับเพื่อนครับ วัดกันไปเลยยอดเงินเราจริงก็ไม่ถึงเนาะแต่ถือว่าถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวผมก็กดหยุดแล้วก็ค่อยปรับขึ้นหรือปรับลงเดี๋ยวดูอีกทีเนาะมาฮะ โอ้ย สู้หน่อยครับสู้เขาเพื่อนสู้เขาหน่อยโอ้โหชิบหายดูดยับอีโอ้โห เอาหน่อยเพื่อน ขอแบบ คำนวณดีๆสักดอก2ดอกครับเพื่อนครับ เอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยชิบหายแล้วครับเพื่อนครับหมดแน่ๆแบบนี้ ขอสู้โอ้โหมาเพื่อนสู้หน่อยแม่งพอ bet ต่ำๆมึงคำนวณดีเหลือเกินพอขึ้น bet ยี่มึงโอ้โหหมับเข้าให้เพื่อนสวย คิวโอ้โห พอขึ้น bet สูงคำนวณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพื่อนครับสู้ bet 3ไม่ได้แล้วเมื่อกี้นะแต่ยังมาครับเพื่อนครับมาแล้วฮะมาแล้วลูกจ๋า146ครับเพื่อนครับ8หมุนฮะมาเพื่อนเอาหน่อย ยังไม่เข้าฟรีให้เลยเนาะเอาจริงมาเพื่อนเอามาพูดปุ๊บมาปั๊บครับเพื่อนครับโอ้โห มา bet 20เข้าฟรีมาครับเพื่อนครับดูซิว่ามันจะแตกหรือเปล่าครับเพื่อนครับหรือว่ามันจะได้เกลือครับเพื่อนครับโอ้โหดอกนี้212บาทครับเพื่อนครับ สวยฮะได้ฟรีมาอีกหนึ่งครับเพื่อนครับ ดูซิว่า bet 20มันจะจ่ายให้เราเท่าไหร่ครับเพื่อนครับมันจะจบที่เท่าไหร่เนาะมา9หมุนครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปเพื่อนขอยาวๆหน่อยสวยเอาเรื่อง10ต่อเนื่องครับหมับไปโอ้โหไทโนซอรัสช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหแม่งไม่ได้ตัวแพงครับเพื่อนครับ318 บาทฮะ8หมุนโอ้โหแม่งว่าวอีก ว่าวอีกเพื่อนอย่าว่าวโอ้โหเฮ้ยว่าวปะโท อย่าว่าวดิคำนวณมาหน่อยเพื่อนอุตส่าห์ได้ bet 20ครับเพื่อนครับอ่ะได้ตัวหมุนมาเพิ่มครับเพื่อนครับแม่งว่าวซะเยอะนะเอาจริง อ่ะ7หมุนครับเพื่อนครับ ลุ้นกันหน่อยฮะ เฮ้ยสู้เขาเพื่อนไดโนเกลือฮัลโหล เอาหมับเข้าไปเพื่อนสวยโอ้ย ได้ฟรีมาอีก3ครับเพื่อนครับโอ้โหแม่งฟรีมาเยอะว่ะอ่ะถือว่าใช้ได้ครับเพื่อนครับได้มา610 บาทแล้วครับเพื่อนครับยังเหลือ8หมุนฮะ ตัวคูณก็เพิ่มไปเรื่อยๆเนาะถ้าแบบได้คำนวณดีๆได้ตัวแพงๆก็มีโอกาสแตกครับเพื่อนครับเพราะตัวคูณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะสวยเพื่อนอ่ะต่อเนื่องมาเพื่อนโอ้โหแม่งตัวแพงไม่กินครับเพื่อนครับ ได้ไก่ฟ้าซะหน่อยนะจริง หมับเข้าไปเพื่อน80 บาทปะโถเอ้ย วายตั้งรับตั้งล็อกสวยครับเพื่อนดอกนี้โอ้โห200 กว่าบาท สั่นทำไมเพื่อนโอ้โหแม่งไม่สั่นสู้ไก่ฟ้าแม่งมึงไม่ลงมาวะอ่ะ1,048 บาทแล้วครับเพื่อนครับ4หมุนสุดท้ายฮะ โอ้โหดูซิว่าจะจบแค่นี้หรือเปล่าครับเพื่อนครับ อ้าวได้ฟรีมาอีกฮะฟรีมาเยอะจังเลยเพื่อนเอ๋ย ฟรีมาปุ๊บมึงก็ต้องคำนวณหน่อยเพื่อนอย่าว่ายาวครับไม่เอาไม่เอาสิโอ้โห คิวช่องหนึ่งเพื่อน เพิ่มอีก1 spin ครับเพื่อนครับอ่ะเป็น5ฮะมาแบบนี้เรื่อยๆยังคำนวณอยู่โอเค ก็ตัวคูณ14แล้วครับเพื่อนครับ ได้ตัวแพงๆก็โอ้โหดูดิเคดอกนี้ได้มา300 กว่าแล้วเพื่อนครับ 1,488 ถือว่าโอเคแล้วครับเพื่อนครับยังมีหมุนมาเรื่อยๆแบบนี้เรียกว่าแตกแล้วฮะใช้ได้แล้วฮะ อ่ะเพราะปกติถ้าเป็น bet 20เราซื้อเท่าไหร่ 1,500เนาะโอ้เราเกินแล้วเพื่อนครับอุ้ยดอกนี้บักไปโอ้โห เชกาโดโอ้โหเป็นชุดครับเพื่อนครับเอาเรื่องนี่ว่า 3,824 บาทแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหแม่งสุดอีกแล้วฮะ แม่งช่วงนี้เล่นแตกว่ะไอชิบหาย อย่าเพิ่งว่าวเพื่อนขอหนักๆขอเต็มๆจัดเต็มมาหน่อยเพื่อนโอ้โหอย่าว่าวเฮ้ยแม่งเอ้ยกูไม่น่ายอมเลยครับเพื่อนครับ เฮ้ยเฉยพอกูยอมปุ๊บมึงไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับ 3,824 บาทแล้วฮะ2หมุนสุดท้ายฮะ ขอหนักๆหน่อยเพื่อนสวยดอกนี้โอ้โห1,824ฮะ หมับเข้าไปเพื่อนเป็นชุดครับเพื่อนครับ ถึงเจจะเป็นตัวถูกนะครับเพื่อนครับแต่มันตัวคูณมันเยอะอย่างที่บอกเนาะ แตกมา 5,000 กว่าแล้วครับครึ่งหมื่นอีกแล้วครับเพื่อนครับวันนี้โอ้โหสุดฮะโอ้โหช่วงนี้แบบแตกครึ่งหมื่นเยอะจริงครับเพื่อนครับไม่ถึงหมื่นสักทีเนาะเอาจริง 6,168 บาทแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหจบว่ะ จบสวยครับเพื่อนครับครึ่งหมื่นอีกแล้วฮะ 6,168 บาทโอเคเดี๋ยวผมปล่อยให้มันไหลไปแล้วกันเนาะอ่ะเหลือ3หมุนครับเพื่อนครับไม่เป็นไรถ้ามันเข้าฟรีมาอีกก็ work ครับเพื่อนครับโอเคไม่คำนวณไม่เป็นไรกันแล้วเพื่อนครับจบแล้วฮะเอาทุนมาที่เท่าไหร่นิดหน่อยนิดหน่อยเองเนาะ300-400ป่ะ ได้มา 6,431 บาทไปตามสมาชิกในกลุ่มอีกแล้วครับเพื่อนครับ <laughs> อ่ะแล้วก็แตกมาอีกแล้วครับเพื่อนครับวันนี้โชคดีจริงๆเลยเอาจริงแบบตามสมาชิกในกลุ่มหลายรอบแล้วครับเพื่อนครับแล้วก็แตกมาตลอดเลยเนาะอ่ะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่ม Go Time เนาะไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสำหรับ channel ครับไปแล้วฮะ bye ฮะ